สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาทำซุปหน่อไม้กันนะครับ วัตถุดิบก็จะมีหน่อไม้ ที่ต้มกับน้ำยานางครับ ประมาณสิบนาทีนะครับ เราจะมีหอมแดง ผักชีใบผักชีฝรั่งมะนาวนะครับ ข้าวคั่ว พริกป่น นะครับแล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ก็ จะมาเริ่มทำนะครับ เริ่มแรก ใส่ พริกป่น ตามใจชอบ เผ็ดก็ใส่เยอะ กินเผ็ดไม่ได้ก็ใส่น้อยนะครับ ข้าวคั่ว ช้อนนั่นแหละ ใส่เข้าไป ตามใจชอบ ชูรส นิดหน่อย ไม่หน่อยเยอะเหมือนกัน แล้วก็มะนาว ใส่เข้าไป มะนาวโอ้หกเลย แล้วก็น้ำปลาร้า โอ้เค็มมากว่ะ สองช้อนครับ แล้วก็คลุกคลุกเคล้า อันนี้เป็นการลองทำครั้งแรกนะครับ จาก ไม่เคยทำเลย ลองทำดูครับ ครั้งแรก แล้วก็ใส่ หอมแดงซอย ผักชีต้องมีต้นหอมนะพอดีต้นหอมไม่มี ก็เอาเท่าที่มีในตู้เย็น ผักชีฝรั่งใส่เข้าไป แล้วก็คลุกเคล้า ให้เข้ากัน เหมือนจะไม่เผ็ดสีสัน เราชิม ขออนุญาตชิม อืม ได้ได้ครับ เค็มนิดนึง โอเคครับ จัด ใส่จานครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ พอดีเพิ่งเลิกงานมาครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับ สีสัน อาจจะจืดชืดไปนิดนึงครับ เพราะว่าเพิ่งหัดทำนะครับ โอเคครับผม ก็ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามเมนูต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ